พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เล็กจะมาทำแกงหน่อไม้จ้าในเมื่อเครื่องปั่นเล็กมันตายเล็กก็เลยมาตำใส่ครกจ้า ตำใบยะนางใส่ข้าวเบือเนาะ ก็ตำแหลกแล้วเดี๋ยวจะไปกรองน้ำใส่หม้อหน่อไม้ของเรานะคะ อันนี้หม้อหน่อไม้ที่เล็กเตรียมไว้นะคะ ก็คือเมื่อเช้าเล็กซื้อหน่อไม้จากรถตลาดไปแล้วเขาต้มมาพร้อมแกงเลยไม่เปรี้ยว แล้วก็ซื้อเห็ดขอนขาวเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะปรุงรสไปแล้วใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสแล้วก็พริกแห้งค่ะ เดี๋ยวมีตะไคร้ใส่ด้วยกันทีหลังนะคะ แล้วก็จะเอากรองน้ำ ใบยะนางของเรามาใส่แล้วก็พร้อมแกงได้เลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกครั้งนะคะ
มีแม่
นี่จะน้ำใบยะนางที่เล็กคั้นเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็จะใส่ตะแกรงกรองลงไปในหม้อหน่อไม้ของเล็กค่ะ เดี๋ยวกรองน้ำ เดี๋ยวขอกรองน้ำแป๊บนึงนะคะ หลังจากกรองน้ำใบยะนางได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ วันนี้เหมือนจะน้ำเยอะอยู่นะ แล้วก็ทำการใส่น้ำปลาร้าไปแล้วก็ พร้อมเปิดไฟเลยจ้า เมื่อจุดไฟแล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปจ้าเพิ่มความหอมนะคะ ก็หาฝาหม้อมาปิดไว้ เดี๋ยวจะเดินไปหาลูกโดดยังไม่มีลูกโดด เผ็ดเผ็ดนัวๆไปเลยจ้าวันนี้ เดี๋ยวหาฝาหม้อมาปิดก่อนจ้า ได้ฝาหม้อมาปิดแล้วจ้า ปิดไปเลย ต่อไปเล็กจะไปหาผักมาใส่เด้อวันนี้จะใส่ผักชะอมนะคะ หรือผักขาบ้านเราเอง อยากกินแกงหน่อไม้ใส่ผักขาหอมๆเนาะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งนะคะรอให้หม้อเดือดแล้วจะหาผักใบชะอมมาใส่จ้า เล็กไปเก็บใบชะอมมาแล้วค่ะหรือว่าผักขาเนาะแล้วก็เล็กก็เพิ่มเติมไปด้วยฟักทอง แกงหน่อไม้เล็กใส่ฟักทองไปนะคะ เหมือนคล้ายๆแกงเปิดเนาะมีเห็ดมีฟักทองใส่ด้วย แล้วก็เอาใบชะอมไปใส่เลยจ้า ฟังเสียงหม้อเราเดือดพุดๆเลย อาจจะถือไม่ถนัดนะคะ ถือกล้องไปด้วย มาจ้า เดี๋ยววันนี้นี่เดี๋ยวเปิดดูหม้อก่อน เดือดปุดๆชิมรสก่อนจ้า ใส่ฟักทองไปแล้วนะคะ ใส่ตะไคร้ไปแล้ว ฟักทองสุกหรือยัง ยังแข็งอยู่ ก็รอก่อนนะคะ ใบชะอมให้ฟักทองเราสุกก่อน จะชิมรสว่านัวหรือยัง รสชาตินัวถูกใจแล้วค่ะ เริ่มอ้วนตัวแล้ว เริ่มเข้มข้นแล้วจ้ะ เดี๋ยวให้ฟักทองเราสุกก่อนเนาะ ปิดฝาไว้นิดนึง เดี๋ยวกลับมาดูกันจ้ะเรียกใส่ใบชะอมไปแล้วนะคะ ฟักทองก็สุกเรียบร้อย เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วจ้ะ รสชาตินัวถูกใจแล้วก็ เป็นอันว่าปิดไฟได้จ้า แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดขอนขาว ใส่ฟักทอง ใส่ผักใบชะอมนะคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เล็กด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะหาเมนูแซ่บๆมาทำให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ